จะให้ดูอะไรแปลกๆ ต้นโพต้นไฮ ต้นโพป่าเกิดอยู่ในต้นมะพร้าว อยู่ดูก็สวยแปลกดี แต่เป็นอันตรายต่อต้นมะพร้าว ถ้ามันโตขึ้น มันก็จะรากมันจะชอนชัยต้นมะพร้าว ทำให้ต้นมะพร้าวขาด กำลังขาด ดูดอาหารไปเลี้ยง ใบเลี้ยงดอกไม่ได้ ต้นมะพร้าวก็จะเฉา วิธีที่ดีก็คือ ต้องกำจัดมันตัดไฟแต่ต้นลมเลย ต้องหักมันออกเลย